ธกสอัปเดตล่าสุดค่ะ เรื่องเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63-64 งวดที่ 2 รายละเอียดจะเป็นอย่างไรก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากกดติดตามกด subscribe Tida Channel ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยค่ะ สรุปล่าสุดธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรแจ้งดังต่อไปนี้ค่ะ จะมีการโอนเงินประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 63-64 งวดที่ 2 ตามงบประมาณที่เหลือให้เกษตรกรกว่า 600,000 ครัวเรือนนะคะ โดยสามารถเช็คสถานะโอนเงินได้ที่ลิงก์อันนี้เลย เดี๋ยวกี้แปะไว้ใต้คลิปนะ หรือเช็คสถานะเกษตรกรกับกรมส่งเสริมการเกษตรได้ที่ลิงก์ Farmer อันนี้ใต้คลิปนะคะ หรือตรวจสอบด้วยวิธีอื่นได้เช่นกัน ดังนี้ 1. เช็คจากบัตร ATM ก็เอาบัตร ATM ไปกดดูได้เลย 2. ปรับสมุดเงินฝากที่ธนาคารค่ะ หรือ 3. กดสมัครเช็คเงินเข้าออกผ่านไลน์ของธกสอันนี้ฟรีนะไม่มีค่าใช้จ่าย โดยกดแอดเพื่อนที่ ID @BACC Family ตามที่กี้ขึ้นให้ดูอันนี้เลยนะคะ คุณสมบัติของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ก็คือ 1. ขึ้นทะเบียนผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 63-64 รอบที่ 1 ต้องเป็นผู้ปลูกข้าวระหว่างวันที่ 1 เมษายน 63 ไปจนถึง 31 ตุลาคม 63 ยกเว้นภาคใต้ ตั้งแต่วันที่ 16 มิถุนายน 63 ไปจนถึง 28 กุมภาพันธ์ 64 ค่ะ 2. เก็บเกี่ยวตั้งแต่ 6 พฤศจิกายนถึง 15 พฤศจิกายน 63 นั่นเองค่ะ ก็ดีใจด้วยนะคะ ลองเช็คกันดูเผื่อเงินเข้าแล้วนะ เพราะตอนแรกนะธกสแจ้งว่าจะรองบประมาณให้ครบก่อนถึงจะโอน แต่ตอนนี้เปลี่ยนมาโอนเอางบประมาณที่เหลือมาโอนให้ประมาณ 600,000 กว่าครัวเรือน ใครได้เงินแล้วก็มาแจ้งข่าว มาส่งข่าวกี้ด้วยนะคะ ดีใจด้วยจริงๆสำหรับคลิปนี้ Tida Channel ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย